สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะก่อนที่จะไปรับชมรายการนะครับเฮียก็ฝากให้สมาชิกทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฮียในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่10ตุลาคม2564เรามาสรุปผลบอลที่เฮียให้ไว้กันเมื่อวานนะครับ คู่แรกนะครับสวีเดนชนะโคโซโว 3-0 นะครับ คู่นี้เฮียก็ให้ต่อสวีเดนไปนะครับก็กินเต็มทั้งนะครับส่วนอีกคู่นะครับสวิตเซอร์แลนด์ชนะนอร์ทไอร์แลนด์ 2-0 นะครับคู่นี้เฮียก็ให้ต่อสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ได้กันไป2คู่เลยนะครับแก้มือได้สำเร็จนะครับวันนี้ครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับสมาชิกนะครับวันนี้กินเต็ม2คู่นะครับ ส่วนวันนี้นะครับเฮียก็จะคัดทีเด็ดบอลเต็งมาให้ดู2คู่นะครับ วันนี้จะเลือกเป็นคู่ที่เตะเร็วหน่อยนะครับเป็นศึกจูเบแลลีกนะครับของฮอลแลนด์ ก็เตะกันในเวลา 1 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเดนฮาร์กพบเดนบอสนะครับ เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเริ่มที่เดนฮาร์กเจ้าบ้านก่อนนะครับ ชนะไอโฮเฟน 4-2 เสมอออส 3-3 ชนะยัง PSV 1-0 ชนะโรด้า JC 2-0 ชนะมาติด 6-2 นะครับ ส่วนเดนบอสนะครับแพ้ เอ็กเซอร์ 0-5 แพ้ VV เวโล 1-2 ชนะยังอัสมา 2-1 แพ้เอ็มเมน 0-2 แพ้เทลสตาร์ 0-1 นะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับเดนบอสแพ้เดนฮาร์ก 0-1 เดนบอสชนะเดนฮาร์ก 1-0 เดนฮาร์กชนะเดนบอส 2-0 เดนบอสแพ้เดนฮาร์ก 0-2 เดนฮาร์กแพ้เดนบอส 0-1 นะครับ ส่วนเรทราคาเปิดมาในวันนี้นะครับก็ให้เดนฮาร์กเจ้าบ้านเป็นต่อในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับอยู่ต่อได้น้ำ 98 อยู่รองเสียน้ำ 90 นะครับ ทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเดนฮาร์กในราคาลูกควบลูกครึ่งอยู่ต่อได้น้ำ 98 นะครับ เฮียมาวิเคราะห์ดูนะครับคู่นี้จิ้มไว้ได้เลยนะครับเดนฮาร์กเจ้าบ้านนะครับเตรียมตัวเข้าวินแบบสบายๆนะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่านะครับชนะต่อเนื่องกัน5นัดนะครับ แล้วก็ยังไม่แพ้ใครนะครับ แล้ววันนี้นะครับได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านด้วยนะครับไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับก็เตรียมตัวเข้าวินอย่างสบายๆนะครับ เพราะว่าเดนบอสนะครับฟอร์มอย่างห่วยนะครับ7นัดแพ้ให้กับคู่แข่งถึง6นัดนะครับวันนี้ครับอยู่เจ้าบ้านไว้นะครับเดนฮาร์กไม่ผิดหวังครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันในคู่ต่อไปนะครับเฮียก็ขอฝากด้วยนะครับใครจะร่วมสนุกทายผลไปกับเฮียนะครับก็ทักมาที่ไลน์นะครับ @copa789 นะครับอย่าลืมแอดนำหน้านะครับ @copa789 แล้วบอกว่าเฮียจูแนะนำมานะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษจากทางเว็บมากมายนะครับเฮียฝากด้วยนะครับเว็บดีๆนะครับ @copa789 นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันในคู่ต่อไปนะครับคู่นี้นะครับโอ้โหเป็นศึกยักษ์ชนยักษ์นะครับเป็นคู่ชิงยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างสเปนพบฝรั่งเศสนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 1:45 ของบ้านเรานะครับ เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเริ่มที่สเปนนะครับเสมออิตาลี 1-1 แพ้สวีเดน 1-2 ชนะจอร์เจีย 4-0 ชนะโคโซโว 2-0 ชนะอิตาลี 2-1 ส่วนฝรั่งเศสนะครับเสมอสวิส 3-3 เสมอบอสเนีย 1-1 เสมอยูเครน 1-1 ชนะฟินแลนด์ 2-0 แล้วก็ชนะเบลเยียม 3-2 นะครับ ผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับสเปนชนะฝรั่งเศส 2-0 สเปนเสมอฝรั่งเศส 1-1 ฝรั่งเศสชนะสเปน 1-0 ฝรั่งเศสชนะสเปน 1-0 แล้วก็ฝรั่งเศสแพ้สเปน 0-2 นะครับ ส่วนเรทราคาเปิดมาในวันนี้นะครับก็ให้ฝรั่งเศสเป็นต่อในราคาเสมอนะครับอยู่ต่อเสียน้ำ 84 อยู่รองได้น้ำ 90 นะครับ ทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้นะครับก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองสเปนนะครับในราคาเสมออยู่รองได้น้ำ 90 นะครับ เป็นคู่ชิงที่น่าสนใจนะครับเพราะเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่นะครับสมศักดิ์ศรีแล้วกันนะครับคู่นี้ที่มาเจอกันนะครับศึกยักษ์ชนยักษ์นะครับ เกมน่าจะออกมาสนุกนะครับในวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสเปนนะครับที่เพิ่งชนะอิตาลีมาที่ไม่แพ้ใครมา37นัดนะครับเป็นการพิสูจน์แล้วว่าสเปนเนี่ยของจริงนะครับ สถิติที่ผ่านมาในเนชั่นลีกนะครับสเปนก็ยิงเข้ากรอบเยอะสุดนะครับและก็ครองบอลมากสุดนะครับ แถมเกมรุกก็ยังมีตัวอันตรายอย่างเฟอร์รานตอเรสนะครับน่าจะเป็นตัวพลิกเกมนะครับและสร้างโอกาสต่างๆให้กับสเปนนะครับ เฮียมองดูแล้วนะครับวันนี้ครับอยู่สเปนไว้นะครับไม่ผิดหวังนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเฮียก็ขอฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเข้าไปได้ที่เพจนะครับเฮียจูหมูล้มโต๊ะนะครับหรือใครจะพูดคุยกับเฮียเป็นการส่วนตัวนะครับก็ทักมาที่ LINE นะครับจู8778นะครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม LINE VIP นะครับเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่ทัก LINE มาบอกเฮียว่าขอเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ทักมาได้ที่ LINE นะครับจู8778นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ